เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 61,000 โลเท่านั้นเองนะคะไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ สว่างสว่างเลย ช่วงล่างเดิมๆ สภาพดีตัวยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ สภาพดีมาก โอ้โห สวยๆเลยนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าผ่อนถูกมากนะคะ ผ่อนถูกเหมือนผ่อนมอไซค์เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara 2.5 นะคะ ตัว S ปี 2020 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก ใครกำลังมองหารถกลับบ้านสงกรานต์นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ คันนี้นี่กระจังหน้าสวยๆเลย อันนี้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ สว่างสว่างเลย คันนี้บอกเลยว่าเนียนทั้งคันนะคะ สวยๆเลยกระจกพับมือ มีคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็คันนี้เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้กว้างๆเลยนะคะ มาดูตรงนี้กันก่อนรอยอาร์คนะคะ ตั้งแต่ทำเล็บมาแกะยากมาก
6 hours later.
นี่ แต่เราก็ยังแกะได้นะคะ แล้วก็ซอกประตูนะคะน็อตทุกตัวเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะ ด้านนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคันนี้เดิมเนียนทั้งคันนะคะ สวยมากๆเลยใครอยากได้รถผ่อนถูกๆไปใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะ ช่วงล่างเดิมๆสภาพดีตัวยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ สุดยอดเลย แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ บอกเลยว่าสภาพดีมาก โอ้โห สวยๆเลยนะคะน็อตตรงนี้นะมาดูตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยแกะมีรอยถอดเลย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยเจ้าของเก่าก็คือถือว่าดูแลดีมากเลยนะคะคันนี้ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างด้านนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้อีกด้านหนึ่งประตูนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือของคันนี้นะคะ มีให้ครบเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านนี้นะคะนี่เลยนะคะ มีให้ครบเลยนะคะอุปกรณ์มีให้มาครบเลยนะคะ ชุดเครื่องมือไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างในจะเป็นสีแบบเหมือนสีพาสเทลอ่ะน่ารักมากเลย นี่เบาะแคปนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สภาพดีมากเลยนะคะคันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เปิดแอร์นิดนึงร้อนแล้วก็นี่พวงมาลัยพวกคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็คือสภาพดีมากเลยทุกคน ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็คันนี้สมุดคู่มือ มีมาให้นะคะ มียางรัดแกงด้วยนะคะ ด้านบนเห็นไหมรีวิวเรียวๆจริงนะคะ ด้านบนนะคะ ก็คือเนียนๆเลยนะคะ ระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่สว่างมากเลยหาของตอนกลางคืนก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สว่างสว่างเลย โอเค ตรงนี้ อันนี้เปิดไว้ก่อนให้แสงเข้าหน้าหนูนะคะ ตรงนี้โอ้โหสภาพดีมากเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 61,000 โลเท่านั้นเองนะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงด้วยนะคะ น้อยมากเลย ไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าสภาพดีนะคะ สวยๆเลยสะอาดสะอาดเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 163 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาเรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ นี่ด้านหน้านี่คือเดิมๆเลยนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกคนไม่เคยชนไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ สวยๆเลยน็อตทุกตัวเนียนๆนะคะ ไม่เคยแกะอู้โคตรเนียนเลยเห็นไหมไม่มีรอยแกะเลยนี่ ฝากระโปรงเดิมนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้นะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย คันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 325,000 บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย 295,000 บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดโทษค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้น แล้วโปรพิเศษนะคะ ซื้อสดฟรี VAT ไปเลย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน รถสวยราคาโดนใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามี 4 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีก 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2